สวัสดีค่ะ อยู่กับ Nicky PH แป้งร่ำพรรณนานะคะ วันนี้นิกกี้จะมาแนะนำเรื่องของการจดทะเบียนสมรสนะคะสำหรับคนที่จดทะเบียนสมรสนะคะ กับชาวต่างชาติ ทีนี้เรามาพูดกันอีกทีนึงปกตินิกกี้จะไลฟ์ไว้ใน Facebook นานแล้ว แล้วก็มี คลิปของ YouTube นะคะ ไม่ค่อยอัพเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวจะมาบอกเพื่อนๆกัน คนจะสนใจหรือสงสัยเกี่ยวกับการจดทะเบียนสมรสแล้วก็มีคำถามถามกันมาเยอะมากว่า จดทะเบียนสมรสแล้วสมมติจดในไทยจำเป็นไหมต้องมาจดที่อิตาลีหรือจดที่อิตาลีแล้วจำเป็นไหมที่จะต้องจดในไทยนะคะ เรามาทำความเข้าใจของการจดทะเบียนสมรสก่อนนะคะ การจดทะเบียนสมรสชื่อก็บอกไปแล้วว่าการจดทะเบียนสมรสนะคะเพื่อบ่งบอกสถานภาพของเราว่าสถานภาพของเราเนี่ยคือสมรสแล้ว นะคะจดทะเบียนสมรสคือจดทะเบียนไปแล้วนะคะก็คือการ register marriage นั่นเองก็คือจดได้แค่ที่เดียวนะคะที่เดียวที่ใดที่หนึ่งอย่างเช่นถ้าคุณจดทะเบียนสมรสนะคะที่ประเทศไทยแล้วนะคะเราถือว่า เราได้บันทึกทะเบียนสมรสตามกฎหมายไทยในประเทศไทยนะคะไม่เกี่ยวกับประเทศอิตาลีนะคะแต่ เราจะไปจดที่อิตาลีได้ไหมอีกทีหนึ่งก็ไม่จำเป็นเพราะเราจดไปแล้วคือปรับเปลี่ยนสถานะของเราแล้วว่ามีสามีนะคะสามีก็ปรับเปลี่ยนสถานะแล้วว่ามีภรรยา เพราะฉะนั้นก็จดทะเบียนสมรสได้ที่เมืองไทยที่เดียวเท่านั้นแต่ว่า เราสามารถที่จะนำทะเบียนสมรสไปบันทึกการจดแจ้งที่ประเทศปลายทางคือประเทศอิตาลีของสามีนั่นเองนะคะอย่างเช่น เราจดทะเบียนสมรสกันแล้วเปลี่ยนสถานะของเรา ผู้ที่อยู่เมืองไทยเป็นสถานะของการสมรสนะคะมีสามีแล้วแต่เราอยากจะให้ทางสามีเนี่ยประเทศทางนู้นเนี่ยเขารับรู้เราก็ทำการบันทึกจดแจ้งของการจดทะเบียนสมรสในไทยตามกฎหมายไทยไปที่นู่นนะคะ เขาก็จะทำเรื่องของการบันทึกสถานะสมรสไปที่ประเทศอิตาลี ก็จะถือว่าทั้งสองคนจดภายใต้กฎหมายประเทศไทยนะคะถ้าเราจะอิงกับ ทางกฎหมายอิตาลีก็ไปผ่านสถานทูตเพื่อบันทึกการจดแจ้งทางนั้นเขาก็จะมีเรื่องของกฎหมายอิตาลีก็มีแค่ พื้นที่ต่างกันก็คือมีการแยกสินสมรสนั่นเองนะคะแล้วหลังจากนั้นปุ๊บพอเรามี รายละเอียดตรงนั้น สถานทูตก็จะบันทึกทะเบียนสมรสนะคะว่าแปลรับรองมาเรียบร้อยแล้วไปยังประเทศของสามีที่อำเภอ แล้วก็รอไปแล้วแต่การสื่อสารเขาจะเร็วช้าเท่าไหร่ซึ่งเราแอบรู้อยู่ว่าอิตาลีช้านิดหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นปุ๊บทางอำเภอก็จะ report ว่าผู้ชายคนนี้มีภรรยาแล้วชื่อนู้นชื่อนี้ ดังนี้เป็นต้นในทางกลับกันก็เหมือนกันค่ะสมมุติว่าจดทะเบียนสมรสในประเทศอิตาลีภายใต้กฎหมายอิตาลีนะคะ เราก็ต้องนำเอกสารตัวนั้นไป รับรองที่กรมการกงสุลที่ประเทศอิตาลีที่เราเรียกว่า Prefettura ที่ไทยก็กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศนะคะเมื่อรับรองจากอำเภอรับรองตรงนั้นมาเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำการรับรองที่สถานทูตอิตาลีอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปรับรองที่กระทรวงการต่างประเทศอีกที่นึงแล้วก็ไปบันทึกจดแจ้งที่อำเภอที่ไทย อันนี้จะยุ่งยากนิดหนึ่งเพราะว่าเมื่อจดทะเบียนสมรสที่ทางอิตาลีแล้วทางสถานทูตไทยไม่ได้ มีหน้าที่นะคะที่จะบันทึกจดแจ้งมาที่อำเภอไทยให้ นะคะแต่ว่าทางสถานทูตอิตาลีทำให้นะคะเพราะว่ามันมีปัญหาหลายอย่างที่เคยเกิดขึ้นก็คือว่า ถ้าคุณไม่ได้บันทึกสมรสคุณไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปอิตาลีนะคะไม่ได้บันทึกสมรสก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่ถ้าคุณยังเดินทางไปอิตาลีแล้วก็บันทึกสมรสสมัยก่อนเนี่ยเราก็นำไปแปลรับรองแบบนี้เองแต่เนื่องจากว่า ทาง เขาเรียกว่าอะไรนะ ทางผู้หญิงอะค่ะเมื่อไปทำเรื่องของการจดแจ้งบันทึกสมรสเรียบร้อยแล้วส่วนมาก เราจะตรงดิ่งไปที่ตม.เพื่อที่จะขอใบอนุญาตอยู่ต่อก่อนวีซ่าจะหมดหรือหลังวีซ่าหมดเราไม่ต้องกลับประเทศไทย ทางฝ่าย สามีก็รีบไปบันทึก สมรสเพื่อที่ตอนม.เขาก็จะออกไป Permesso di soggiorno ใบอนุญาตอยู่ต่อในอิตาลีให้นะคะแล้วก็หลายๆรายบางครั้งก็ลืมไปที่อำเภอเพื่อบันทึกเพราะว่าอำเภอก็อาจจะไม่มีความจำเป็นต้องรู้ว่าผู้ชายคนนี้แต่งงานหรือยังไม่แต่งงานเพราะว่าไปจดที่ไทยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราขอ Permesso di soggiorno แล้วเรามีสิทธิ์อยู่ต่อที่นู่นเรียบร้อยแล้วเราก็อยู่ตามสามีตาม Permesso ที่เราอยู่นะคะซึ่งต่างจากไทยเพราะว่าเมื่อสามีมาที่ไทยยังไงก็แล้วแต่ เขาไม่มี Permesso di soggiorno ไม่มีใบอนุญาตพำนักเขาต้องไปต่อวีซ่าอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อจดทะเบียนสมรสในไทยถึงเขาจะเป็นสามีเราถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้ว นะคะตามอำเภอ การทำเรื่องขออยู่ต่อเขาต้องไปต่อวีซ่าอยู่ดีแล้ววีซ่าของเขาก็ต่อได้แค่ปีต่อปีเท่านั้นนะคะ ส่วนภรรยาไทยที่อยู่ที่นู่นการขอใบอนุญาตพำนัก ดันต่อได้2ปี5ปีหรือตลอดชีพขึ้นอยู่กับรายได้ต่อบุคคลขึ้นอยู่กับครอบครัวของสามีขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างปัจจัยหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับทางสามีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานภาพการเงินนู่นนี่นั่นต่างๆเขาก็เลยพิจารณาเรื่องของการ มีใบอนุญาตพำนักให้ภรรยาอยู่ตามสามีนั่นเองพอมันต่างกันตรงนี้ปุ๊บ มันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าว ทำไม ปัญหามันไม่เหมือนกันทำไมผู้หญิงมีใบพำนักทำไมผู้ชายไม่ต้องมีใบพำนักแต่เขาอยู่ด้วยวีซ่านะคะและส่วนใหญ่เนี่ย สามีนะคะที่เป็นต่างชาติก็ไม่ได้อยู่ไทยนานๆแบบนั้นนอกเสียจากว่าบางคนย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่เมืองไทย นะคะ หรือบางคนเกษียณอายุ การย้ายถิ่นฐานมาเราก็ต้องแจ้งย้ายถิ่นที่อยู่ คือ AIRE AIRN AIRE นั่นเอง ซึ่งมันต่างกันตรงข้อนี้นะคะ มันก็เลยทำให้เฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแนะนำง่ายๆ ถ้าจดทะเบียนสมรสที่ไทยจะง่ายสุดค่ะ อันนี้ใครติดต่อเรื่องการจดทะเบียน จดทะเบียนแต่ง จดทะเบียนหย่า แล้วก็บันทึกการจดแจ้งติดต่อมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ